ก็สวัสดีชมรมคนรักฟุบุกิซังร่าง2ด้วยนะฮะ ก็วันนี้คือจะมาทำการแจกโค้ดนะฮะทุกคนนะโค้ดรหัสลับตรุษจีนของฟุบุกิซังร่าง2ฮะแล้วใครมาเชิญมาเอาไม่ทันละ ซึ่งคือผมจะมาทำการแจกโค้ดแหละฮะทุกคนนะโอเคปะ นี่ไปที่คำสั่งลับตรุษจีนเนาะนี่ฮะผมได้30อันแล้วเนาะโอเคมารายการคำสั่งฮะนี่ฮะทุกคนนะสามารถไปคัดลอกตามได้เลยฮะทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะทำการปักหมุดคอมเมนต์ไว้นะฮะทุกคนนะสามารถไปคัดลอกได้นะฮะนะคำสั่งที่1ถึง8ก็ประมาณนี้ฮะทุกคนนะ9ถึง16ประมาณนี้ฮะทุกคนนะ17ถึง26นี่ฮะถึง Good New นี่โอเคฮะแล้วก็27ถึง30ฮะทุกคนนะ Celebration นะน่าจะใช่มั้งนะไม่รู้แหละไม่เก่งอังกฤษก็อย่างนี้เลยนะโอเคนะคนก็ประมาณนี้ฮะทุกคนนะก็อย่าลืมไปคัดลอกกันล่ะไหนดูสิ ไหนเปิด หน้านี้มาทำไมก็ไม่รู้นะฮะ เปิด ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว ส่วนฟุบุกิเนี่ยเดี๋ยวผมก็ใกล้ได้ฮะทุกคนนะ29แล้ว 29ฮะทุกคนนะโอ้ยตั้ง10วันโอ้โหทันอยู่ดีฮะทุกคนนะไงก็ทันฮะเนี่ยว่าตรุษจีนมาก็ได้แล้วฮะทุกคนนะ ใกล้ได้ละ อีกสักพักหนึ่งก็ได้แล้วฮะทุกคนนะโอเคทุกคนเอาไว้ได้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนนะคำนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ